พระสายเหนียวที่ไม่ยอมไปไหน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆ ในจังหวัดนครราชสีมา มีวัดแห่งหนึ่งขึ้นชื่อเรื่อง “พระสายเหนียว” หลวงพ่อรูปนี้เคยผ่านศึก ผ่านป่า ผ่านภัยมาอย่างโชกโชน ใคร ๆ ก็ศรัทธา เพราะเชื่อว่า ฟันแทงไม่เข้า กระสุนไม่ระคาย แต่เมื่อหลวงพ่อมรณภาพด้วยโรคชรา ท่ามกลางเสียงสวดส่งวิญญาณ กลับเกิดสิ่งประหลาด กลางดึกคืนวันเผาศพ มีคนเห็นเงาดำห่มจีวร เดินอยู่หลังศาลาการเปรียญ กล้องวงจรปิดจับภาพได้ พระรูปหนึ่งเดินวนรอบเมรุ ทั้งที่งานจบไปแล้ว แต่ตรวจสอบแล้ว พระรูปนั้นไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร ชาวบ้านเริ่มฝันคล้ายกันหลายคืน ฝันเห็นหลวงพ่อยืนอยู่กลางโบสถ์ ยิ้มบางๆ แล้วพูดว่า ยังไม่ไปไหน ไม่นานมานี้มีโจรย่องเข้าวัด หวังขโมยพระเครื่องหายากในกุฏิหลวงพ่อ แต่เช้ามาพบมันหมดสติ นอนแน่นิ่งข้างเจดีย์ ปากพูดพึมพำว่า หลวงพ่อยืนจ้องอยู่ตรงหน้า ท่านไม่ให้เอา วัดนี้ยังมีพระสายเหนียวจริง แต่คำถามคือ ท่านยังคุ้มครองอยู่ แม้ตายแล้วหรือเปล่า ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องหลอนครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณที่อยู่ฟังจนจบครับ